สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุพจน์ครับ ออกอีสานบ้านนาพาลุยคือเก่าพี่น้องวันนี้พาพี่น้องมาเลาะป่าหาเห็ดเบิ่งครับผม ว่าสิหมานบ่เนาะครับมื้อนี้ มื้อนี้ก็มากับพี่เชิดสาวจิ๋มคุยสารบันทุงคือเก่าแล้วครับผม พี่จิ๋มกับพี่เชิดเพิ่นก็เข้าไปในป่าแล้วนะครับเนาะ ครับมาชมกันครับมื้อนี้ว่าสิหมานเห็ดอีหยังแหน่ครับผมพี่น้อง ลุยกันเลยครับ ครับพี่น้องดอกแรกแห่งหมานของเฮาครับพี่น้องเห็ดกอครับ อุ้ยพอซาพูดเนาะ เห็ดกอครับผม ครับพี่น้องเห็ดกอครับผม อือ ดอกใหญ่ไปเลย นี่ ตึกนกยูงครับ พี่น้องเห็ดไข่ครับผม นี่ครับ กำลังขึ้นเลย
ว่าหน่อยแห้ง
ไข่หน่อยๆมันเต็มเลย
แต่สนิทมันก็บ่หน่อยแล้ว
เอาเก็บเอาเอาเก็บเอา
อืมคนเก็บเอาโลด
นี่ครับ
อืม
ก็ดีดี
นี่ดอกหนึ่ง
ลงนก
เฮ็ดอีหยังอ๋อองค์นก
เห็ด เห็ดไข่พี่น้อง นี่ครับ งามเลย เห็ดไข่ครับผม อุ้ยเบิ่งพี่น้องจุ่มนิดหน่อยเพิ่นนะครับ มันคือเพิ่นอยากกินแล้วพูนดอกหนึ่ง ก็ก็ตำกล่องพี่น้องตำกล่อง นี่ นี่ครับพี่น้อง นี่ เห็ดกอแหล่พี่น้องกอใหญ่
เย็น
นี่ครับ โอ้ยเสียดายดิปนได้อยู่พี่น้องกินคือเพิ่นกิน อีกดอกหนึ่งครับ นี่ นี่พี่น้อง ขึ้นเขาครับผม อุ้ยดอกงามๆเลยครับ ขึ้นไข่พี่น้อง ขึ้นไข่ครับผม ดอกงามๆเลย กำลังขึ้นครับ กำลังขึ้นใหม่เลยครับนี่ นี่พี่น้องผึ่งเหลืองครับ อุ้ยดอกกำลัง แกงหวานๆเลยพี่น้อง ดอกหนึ่ง สามดอกครับอยู่นี่ นี่ งามครับสามดอก เห็ดเขียวครับพี่น้อง หน้าเขียว นี่ดอกงามๆครับ ผึ่งเหลืองครับพี่น้อง นี่แน่ กำลังอ่อนเลยพี่น้องกำลังแกงสมหวานเลยนี่ กอแดงพี่น้อง นี่ครับ อีกดอกหนึงครับผม เห็ดไข่พี่น้องอุ้ยมันกำลังขึ้นเนี่ยพี่น้องเต็มเลยนี่ แซวเลยครับนี่กำลังขึ้น นี่หน่อยเต็มเลยคุณ นี่เอาแต่ตัวจุ่มๆเพิ่นเลย เห็ดไข่ เห็ดไข่พี่น้อง นี่ครับโอ้กำลังอ่อนเลย อีกดอกหนึงครับผม ครับ อีกดอกหนึงพี่น้องงามๆเลยครับอุ้ย งามครับพี่น้องเบิ้ง ผึ่งเหลืองครับผม นี่ผึ่งกอกำด้วยพี่น้อง นี่ครับ สองดอก นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม นี่ครับ เห็ดแดงพี่น้อง จุ่มเห็ดแดงพี่น้อง เห็ดแดงพี่น้อง นี่ครับพี่น้องเห็ดเหลืองครับผมผึ่งเหลือง นี่
หน่อยจุดหน่อยจ้า
กอแหล่พี่น้อง อื้อ
เห็นแต่ก็เห็นแต่เห็นน้อยอยู่แต่ไม่เห็น
นี่
ดุ
พี่น้อง เห็ดแดงเห็ดจูม เห็ดหลังเขียวพี่น้อง อุ้ยดอกไงเลย ปาดโถ นี่ นี่พี่น้องมีทั้งเขียวทั้งแดงเลยครับอยู่นี่ ทั้งเขียว คุณพี่น้องเห็ดแดงครับ นี่ เห็ดเขียวครับ นี่พี่น้อง ดอกงามครับ เห็ดเขียวพี่น้อง อุ้ย เกือบไปเขาแต่ได้อยู่พี่น้องแข็งๆอยู่ เห็ดแดงพี่น้อง นี่ อืมดอกอ่อนๆครับ หลังแหล่พี่น้อง ผึ่งเหลืองครับ ผึ่งเขางามผึ่งเขากำ ผึ่งเหลืองพี่น้อง นี่ ดอกงามเลย นี่อีกดอกหนึงครับผม เอ้ยสุดยอดครับ นี่ หน้าเขียวครับผม ปาดพี่น้องมึงครับ อู้ยดอกใหญ่ๆเลย มึงพี่น้องอุ้ยงามคักครับแข็งเป็กเลย เห็ดเขียวครับพี่น้อง ดอกงามเลยกำลังแกงครับ
อืมนี่ดอกค่ะ
อีกดอกนึงครับผม เห็ดเขียวพี่น้อง จุ่มหนึ่งครับ เห็ดเขียวอีกครับ กินคือเพิ่นกินไปครึ่งหนึ่งละ ผึ้งหวานพี่น้อง ผึ้งหวาน มึงหน้าเขียวพี่น้องอู้ใหญ่คักกระดอกกระเดียเลย ใหญ่ดีล้อเลย อืม ใหญ่แห้งใหญ่แห้งพี่น้อง โง่ครับพี่น้องโอ้ยสุดยอด
ละโงกดงเนาะ
เราดู งามแห้งเนาะ สุดยอดเลย มาพอที่เสาของคือเลยพี่นี่
สีเขาสิบ่ค่อย แต่ละโงกมันนึงออกขาวแล้วออกขาวๆเลย
ขาว
ตัวนี้ออกสีคนละสีตัวนี้ไหม
โงกดง มันเป็นละโงกดง
นี่ บานเผลอๆเลย
ใหญ่แห้ง ตัวนี้ใหญ่แห้งดี อุ้ย สุดยอดเลยงามพี่พี่
อีสานบ้านนาพาลุยกะมีเพจนำด้วยพี่น้อง ซื้อเพจกับอีสานบ้านนาพาลุยกันแม่นบ่
ครับผม สามารถรู้กัน
เข้าไปใน Facebook เลยครับกดเข้าไปเลย อีสานบ้านนาพาลุยซอย กด ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ช่องนี้น้อย
ช่องน้อยๆ
ช่องพ่อใหญ่
กำลังซ้ำฝ่ามือเนาะ
ครับ
ช่องน้อยๆ <laughs> นี่ดอกนี้กำลังงะๆเลยกำลังงามๆเลย
เห็ดไข่อุ้ยแต่ว่าเพิ่นถือกินแท้นี่ ถือกินคือกินครึ่งหนึ่ง
เออแม่ก็ถือกินแล้ว
แต่ได้อยู่
โอ้ยุงก็หลายหลายยุงไง
ยุ่งหลายดีหมด
ยุงหลายแฮง เต็มกระบุงเลยพี่น้อง
นี่นี่ครับ เหลืองครับพี่น้อง นี่ดอกงามๆมันอ่อน เหลืองครับผม ดอกหวานๆดอกอ่อนๆครับ แกงหวานๆเลยพี่น้อง เหลืองครับ สองดอกงามๆ อีกดอกหนึ่งครับผม โอ้ยไปเขาแล้วพี่ดอก ติดเชื้อมั้ย อีกดอกหนึ่งครับผม เขากำพี่น้อง อือขึ้นไม้ด้วยครับนี่ กำแถตัวนี้ กำแบบคักๆเลยครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องผึ่งเหลืองครับผม นี่อ่อนๆเลยครับ รสชาติเพิ่นสิหวานเด้อพี่น้องเด้อ ผึ่งเหลืองพี่น้องโอ้ย
นี่ <laughs> อุ้ย
หวานๆเลยครับ แกงเด้อพี่น้องเด้อ ใส่ผงที่หลายๆแห้งแซ่บครับนี่
แม่นบ่
แมนครับ
เขาว่านะ
เขาว่าครับพี่น้อง มาเลยครับผม นิดหน่อยแหล่พี่น้อง สามดอก
ไม่เปิดแฟลชเลย
ละงกน้อย ผึ่งเหลืองครับ สองดอก
เอาล่ะ อ่าดีพี่น้องผลงานเฮาได้อครับผม
ค่ะผลงาน
ของบ่าวฝนกับของสาวจิม
ชัดเจนของว่าฝนค่ะพี่น้อง
<laughs> ก็เฮ็ดคือสิออกแบบปลายๆเนาะ ก็สิบ่ได้คือที่ผ่านมาเด้อครับที่ผ่านมาที่สิเป็นเห็ด
จ้ะ
เห็ดเผิ้งเนาะเขาสิออกแบบ
เผิง
หลายๆนะช่วงนี้ก็สิเป็นอาจสิเป็นเปลี่ยนรุ่นเนาะบ่าวฝนเนาะ
เป็นรุ่นดินแห้ง
เห็ดอาจสิเปลี่ยนรุ่น
ดินแห้งแห้ง
เออดินแห้งเห็ดก็อาจสิเป็น
ก็มีละโงกมีเห็ดกอเขียวเลยค่ะพี่น้องก็เห็ดรวมๆเนาะมื้อนี้ค่ะเห็ดเผิงก็มีจ้ะ
อืม แม่นเห็ดรวม เดี๋ยวจักหน่อยก็อาจจะเป็นเห็ดหมู่ใหม่เกิดขึ้นมา
จ้ะ
รอบต่อไปนะครับอาจจะเป็นเห็ดหมู่ใหม่ขึ้นมา
ก็ออกเรื่อยๆเนาะเห็ด
แม่นเขาออกเรื่อยๆอยู่ ช่วงนี้ก็จะเป็นเห็ดดินแหละเห็ดดินเห็ดข้าวแป้งเห็ดรังแลเห็ดพวกนี้แหละเห็ดเผิ้งก็มีปลาปลายมีเห็ดละโงกแหน่ นี่เห็ดเผิ้งอันนี้เห็ดเผิ้งหยังเอิ้น
เหลือง
เผิ้งเหลืองเนาะ
เผิงเหลือง
ชาติหวาน
หวานกรอบร่อน
แซ่บเพิ่นว่าแซ่บ
อืมอร่อย
แซ่บหวาน ใส่ถุงหลายแซ่บ
ป่าเดียวก็ กลับบ้านพี่น้องเข้าบ้านเด้อครับผมเดี๋ยวมื้อเจอกันใหม่ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์
มื้ออื่นจักสิ
ขอบคุณทุกการติดตาม
ลุ้นปลาได้เนาะมื้ออื่นเด้อพี่น้อง
รุ่นปลาใดกับทะเบิงครับรุ่นปลาใดป่ะเดี๋ยว กลับบ้านครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม